สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องสวนตาผินและครอบครัวนะคะ อันนี้นาเพ่นอยู่บ้านก็ เปิดร้านนะคะ เปิดร้านสินค้าสวนตาผิน มีสินค้าหลากหลายราคากันเองค่ะ ซื้อหลายๆอย่างร่วมกันนาเพ่นลดให้เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่ชิ้น5 บาท 10 บาท 15 20 มีหมดค่ะ พวกยารักษาสุขภาพเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ ยายงวนกับหนาเพ่นก็ต้องใช้ยาพวกนี้ในการ รักษาโรคเบื้องต้นก็เลยซื้อพวกยาลมยาดม ยาเลี้ยงอะไรมาใช้ ซื้อได้นะคะหนาเพ่นขายราคากันเองค่ะ เช้านี้อากาศสดชื่นค่ะ เดี๋ยวท้ายบรรยากาศรอบๆร้านสวนตาผินค่ะ อากาศสดชื่น ดอกเทียนก็เป็นดอกแล้วนะคะ ดอกเทียนเป็นดอกแล้ว ปักมรกต นะคะเอื้องไม้นา ดอกบานเช้าวันก่อนนี่นะเพ่นได้ทำคลิปไปแล้ว นะคะวันก่อนลงคลิปดอกบานเช้า วันนี้ก็ว่าจะลงคลิป ดอกบานเย็น ช่วงเช้ามันยังไม่ค่อยบานค่ะ มันก็จะประมาณนี้สีของดอกบานเย็น ของสวนตาผินนี้มีสองสีค่ะ สีบานเย็นกับสีเหลือง นะคะ อากาศยามเช้า บริเวณ สวนตาผิน นะคะ ดอกบานเช้า เอื้องไม้หน้า ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณ เกือบจะ10 โมง ยังไม่ถึงเวลาเย็นนะคะแต่ว่านาเพ่นสังเกตเห็นว่าดอกบานเย็น บางดอกก็เริ่มบานนะคะก็แปลกดีเหมือนกันอันนี้สีเหลืองเริ่มบานเป็นดอก มีสีบานเย็นค่ะ ตาพินให้มันขึ้นตามธรรมชาติ สีสันก็สวยวันก่อนมีสีเป็นดอกผสมด้วย แต่ว่ามันไม่ใช่ตอนเย็นอาจจะว่า เห็นไม่ชัดนะคะ บานเย็นที่ยังไม่ อันนี้ผสมกันแล้วจะเป็นสีเหลืองๆส้มๆแต่ยังไม่บาน นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเป็นสนใจสรรพคุณเขาค่ะ เดี๋ยวขอ หาข้อมูลมาหลายเพื่อนๆฟังนะคะ ชื่อสมุนไพรเขาชื่อว่า ดอกบานเย็นค่ะ เป็นบานเย็นนะคะ บางที่ตามท้องถิ่นเขาเรียกจำยาม ภาคเหนือเรียกจำยามนะคะ หรือว่า ทั่วไปเรียกดอกสี่โมง <laughs> นี่ช่วงเช้าก็ลืมบานแหละ ดอกสี่โมง ดอก หุงข้าว ดอกสายฝน ประมาณนี้นะคะ ถิ่นกำเนิดของบานเย็นเนี่ย เป็นไม้ถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง และอเมริกาใต้บริเวณเทือกเขาแอนดีส ในเปรูรวมถึงในพื้นที่สูงของเม็กซิโกนะคะ เขามีถิ่นกำเนิดมาจากฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งอเมริกากลาง นะคะ ซึ่ง ต่อมาได้มีการกระจายพันธุ์ไปยังพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ จากนั้นจึงถูกนำออกมาจากทวีปอเมริกาใต้เพื่อนำไปปลูกในเขตอบอุ่นและเขตร้อนอื่นๆทั่วโลก จนกลายเป็นพืชประจำถิ่น นะคะ สำหรับในประเทศไทยนั้นสามารถพบได้ตามสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเช่นกันค่ะ ว่าด้วยประโยชน์และสรรพคุณของดอกบานเย็นนะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมาย อาทิเช่นเป็นยาระบาย เป็นยาชา เป็นยาชา อ๋อ มีส่วนทำให้เป็นยาชาได้ด้วย แสดงว่ามีทั้งคุณและโทษนะคะ เป็นยาช่วยขับเหงื่อ แก้อาการบวมน้ำ ช่วยขับปัสสาวะ แก้เบาจืด แก้ตกขาว แก้หนองใน แก้ไข้ตัวร้อน แก้อาเจียน แก้ทอนซิลอักเสบ แก้อาการคัน รักษากลากเกลื้อน ช่วยล้างบาดแผล แก้ปวดแสบปวดร้อน แก้อาเจียน แก้สิว แก้ฝ้า โอ้ย ช่วยลบรอยด่างดำบนใบหน้า เยอะแยะมากมายค่ะ ก็พอเป็นสังเขป สรรพคุณเขาเยอะ ในปัจจุบันประโยชน์ของบานเย็นเป็นที่นิยมและมีการใช้ กันอย่าง มีการใช้กันทั่วไปก็คือนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ ตามอาคารสถานที่ นะคะ หรือตามบ้านเรือนและสวนสาธารณะทั่วไป นะคะ เนื่องจากมีดอกสีสัน ที่สวยงามนะคะ มีหลากหลายสีภายในต้นเดียวกันนะคะ ของตาพินนี่ ส่วนใหญ่หนึ่งตอนก็ยังเป็นหนึ่งสีอยู่เลย แต่ว่าบางตอนก็จะเป็นสีที่ว่าเป็นดอกที่ว่ามีสองเฉดสีก็มี แต่ว่ามันยัง บานไม่ดีก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะเช้านี้ เดี๋ยวนะเพ่นจะลองหาดูเรื่อยๆว่ามีไหมนะคะ พยายามหาแล้วนะคะ ก็ยังไม่เจอดอกที่ว่า ในหนึ่งตอนแหละมีหลายสีในของตอนบานตอนดอกบานเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดู ตอนที่มีดอก เป็นดอกสีเดียวล้วนๆไปก่อนนะคะ ซึ่ง จะขอพูดถึง คุณลักษณะทั่วไป ของดอกบานเย็นก่อนนะคะว่าเขาว่านอกจากจะมีหลากหลายสีภายในต้นหรือดอกเดียวกันแล้วยังมีกลิ่นหอมให้ดูสิ <laughs> ไม่ได้กลิ่นค่ะท่านผู้ชมไม่ได้กลิ่น <laughs> เพื่อนๆได้เคยได้กลิ่นของดอกบานเย็นบ้างไหมนะเพ่นไม่ได้กลิ่นเลย มีกลิ่นหอม เป็นพันไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางและ ในพื้นดินนะคะ เมื่อต้นมีอายุมากขึ้นก็สามารถเปลี่ยนสีของดอกได้อีก ส่วนในอดีตนั้น ก็นำมา ใช้ประโยชน์หลากหลายเช่นดอกบานเย็นสามารถใช้ทำสีผสมอาหาร โดยจะให้สีแดงเข้มนะคะ มักใช้แต่งสีเค้กเยลลี่ ผงรากผงหรือราก ผง ของรากนะคะผงของราก นำมาใช้เป็นเครื่องสำอาง นะคะ โดยนำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้าและผงไม้จันทน์แป้งจากเมล็ด นะคะ หญิงไทยสมัยโบราณจะนำมา ใช้ขัดหน้าใช้ผัดหน้าค่ะ โอ้ใช้ผัดหน้าทำเป็นแป้งทำเป็นเครื่องสำอาง เพื่อให้ผิวสวยใช้ทารักษาสิวฝ้าลบรอยด่างดำบนใบหน้าได้ โอ้สรรพคุณเขาดีจริงๆเลย นะคะ ลักษณะทั่วไปของดอกบานเย็นของต้นดอกบานเย็นนะคะเป็นไม้ล้มลุก <laughs> เนื้ออ่อน มีเหง้าหรือหัวใต้ดิน ซึ่งเป็นส่วนรากที่มีลักษณะพองเป็นหัวมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10เซน แต่กิ่งก้านสาขาเป็นทรงพุ่มกว้างเตี้ยๆมีความสูงประมาณ 1-1.5 เมตร ของสวนตาพินนี่ก็สูงไม่ถึง1 เมตรเที่ยนะคะ ไม่รู้จะหมดอายุซะก่อนมา อันนี้ก็เตี้ยนะคะอันนี้ก็ สูง ไม่ถึง1 เมตรค่ะ เกือบๆแต่ไม่ถึงนะคะ มาพูดถึงนะคะเรื่องต่อไปมาพูดถึงการขยายพันธุ์ของต้นดอกบานเย็นนะคะ บานเย็นสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะนิยม ทำกันมากเนื่องจากว่าติดเมล็ดง่าย นะคะการเพาะเมล็ดนี้นิยมทำกันมากเพราะว่า ปลูกง่ายเพาะง่ายติดง่ายนะคะ สามารถส่วนอีกวิธีหนึ่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็คือการเพาะเมล็ด ไม้ล้มลุกอื่นๆตามที่ได้กล่าวมาโดย นะคะ โดยบานเย็นเป็นพืชที่ปลูกเลี้ยงได้ง่าย โดยจะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีการ ระบายน้ำได้ดี และยังต้องการแสงแดดจัดสำหรับความชื้นนะคะ ความชื้นและน้ำ ในปริมาณปานกลางนะคะ ซึ่งสามารถปลูกได้ทั้งในกระถางปลูกลงดิน โดยต้นที่ปลูกในกระถางจะมีความสูงเมื่อโตเต็มที่ประมาณ9สูงเต็มที่ประมาณ 90 เซนนะคะ ส่วนตาผินก็ ส่วนใหญ่ปลูกลงดินค่ะ ให้ชม ดอกบานเย็น แต่นะเพนถ่ายคลิปยามเช้า <laughs> ก็เลยจะได้ประมาณนี้นะคะ สีสันสวยๆของเขา โอเค เดี๋ยวถ้าตาผินมีสีอื่น เดี๋ยวนะเพนค่อย อัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube สวนตาผินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่ๆ
คุณได้แน่ ต้นไม้ที่สวนตาพินพิน